เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกเกียรติศักดิ์ พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยกำลังพลของหน่วย ได้เข้าร่วมพิธีสมโภชและฉลองตราตั้งวัด ซึ่งจัดขึ้นณวัดทุ่งศิวิไล บ้านลำพุก ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยทหารพัฒนากับชุมชนในพื้นที่ พร้อมสนับสนุนการฟื้นฟูศาสนสถานให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น การร่วมกิจกรรมครั้งนี้ เป็นการแสดงออกถึงความร่วมมือและการสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนาในท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง และสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยการมีส่วนร่วมของหน่วยทหารพัฒนาในครั้งนี้ ได้รับความยินดีจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างอบอุ่น ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ร่วมมือร่วมใจในกิจกรรมครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะมีโอกาสร่วมกันทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไป ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่